กลับมาใน Toilet Tower Defense อีกครั้ง ซึ่งวันนี้เราจะมาลงเอเลดกัน แล้วโดยพาทุกคนไปลงเอเลดโดยไม่ใช้ Hyper DJ Golden Chip อะไรเงี้ย แต่ว่าเราเอาเซตพวกนี้ไปแทนเซตราคาถูก อ่ะตัวแรกขาดไม่ได้ ฟาร์มซันต้า ตัวที่สองอันนี้ตัวแบกหลักเจ้าเซเบอร์มิวแทนตัวที่สาม อันนี้ก็เป็นตัว slow อย่างเจ้าแอสโตรนั่นเอง ตัวที่สี่ช่วยในการ stun ก็ต้องเป็น อัปเกรดไททันซีนีมาแล้วกันนะ ช่วยตี AOE ด้วย ตัวต้นเกมสุดท้ายเอาเป็นใครดี มิววิ่งไหมมิววิ่ง มิววิ่งอยู่ไหนมิววิ่ง โอเคจะ ไม่ใช้ buff อะไรทั้งนั้นเลยนะ อ่ะ เรามาอธิบายเซตกันซันต้าเป็นตัวฟาร์มเงินนั่นเองเซเบอร์มิวแทน damage หลัก แอสโตช่วย slow อัปเกรดไททันซินมาแมนมาช่วยตี AOE แล้วก็ stun ส่วนมิวิ่งตัวต้นเกมไป เริ่ม เราอะที่สาเหตุที่มาลงเอเลนในคลิปนี้เพราะว่า เราจะเอาอัปเกรดไททันนิวแมนมารีวิวให้ทุกคนดูนั่นเอง โห เซตนี้น่าจะไม่มีใครเคยจัดมาบนโลกกันเนี่ย น่าจะเป็นเราคนแรกแหละใช้ Extra Money แล้วก็วางซันต้าไปสองตัว ปกติเขาจะใช้มิวิ่งตัว stun ใช่ไหมเราใช้อัปเกรดไททันซีนีมามาช่วยด้วย เพราะอัปเกรดไททันซีนีมามันก็ stun 5วิเอง มิวิ่งมันก็ stun 5วิไม่ใช่เหรอ เออไม่เป็นไรช่างมันเถอะ เซตนี้ได้ละ เอาลืมเปิด auto skip วางตัวซันต้าอีกตัวหนึ่ง โอเค อ่ะเดี๋ยวตอนแรกจะเรียกเจ้ามิวิ่งออกมาใช้งาน โอเค มามิวิ่ง โอเค มาดูกันว่าเราจะเคลียร์ wave แรกไปได้หรือเปล่า ถ้าเคลียร์ได้นะก็สวยสิ มันก็เคลียร์ได้อยู่แล้วปะ มาอัพซันต้าอีกตัวหนึ่ง อัพซันต้าก่อนแล้วก็ ค่อยอัพมิวิ่ง มาดูกันว่า จะติดบอร์ดไหม ถ้าติดนะ เตรียมรอรับรางวัลเจ้าอัปเกรดไททันยูแมนแล้วก็ทุกคนเตรียมรอดูเลย ถ้าได้นะสวยแน่นอน มาแบก ใครอยากให้เราแบกก็แบกได้เลยถ้าเราติด top 100อะนะ มิวิ่งก็จัดการไปกัน ขั้นต่อไป ขั้นตอนต่อไปก็อัพมิวิ่ง โอเค อัพมิวิ่งก่อน ให้มันโหดขึ้น โอเค ใครจำได้บ้างที่เราเอา Leprechaun มาลงใน raid อ่ะ มันไม่ได้ใช่ไหมมันไม่ชนะใช่ไหม ตอนนี้ Leprechaun เรา กลับไปอยู่กับเพื่อนเราเรียบร้อย ซึ่งเรายืมเพื่อนมานะเราไม่ได้ trade มาไปยืมเพื่อนมา Leprechaun อะ โอเคอัปเกรดไม่ใช่ buff อะไรทั้งนั้นนะ ทั้ง buff ดีเจทั้ง buff คอกูแมนทั้ง buff ดีเจอะไรเงี้ย หรือวิ่งจัดการไป รู้ใช่ไหมทำไมเราถึงเอา Saber Mutant มาเป็น damage หลัก ก็ดูความคุ้มค่าของมัน Astro กับอัปเกรด Cinema เอามาแบก ไม่ใช่ เอามาช่วย stun แล้วก็ตี AOE เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราเงินได้2,500ปุ๊บ เราก็จะวาง เจ้าอัปเกรดไททันซีนีมาแล้ว ขายมิวิ่งเมื่อได้เงิน3,000ปุ๊บ ขายเจ้ามิวิ่งแล้วก็วางอัปเกรดไททันซีนีมาทดแทนไปก่อน โอเค อัปเกรดไป หรือว่ามิวิ่งอยู่ดี เอามิวิ่งอยู่ไปแล้วกันนะไม่ต้องขาย เปิดอัปเกรดสี เราจะอัปเกรดไททันซีนีมา มัน stun ไม่ทันไงก็เอามิวิ่งมาช่วย stun ก่อน คือมัน stun ไม่ทันนะ อัพซันต้าไป โอเค อัพซันต้าไป2ตัว มา เราต้องมาแล้ว อัปเกรดเทนซินมา วางไปตรงนี้ไปก่อน แล้วก็อัปเกรดที่พี่แกไปก่อน ซันต้าอัพไปแล้ว2ตัวเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียว เกมไม่ได้อัพ มาอัพ วันนี้มีวิ่งคือแบบได้สบายมากๆ ไม่รู้จะสบายไปไหนแล้วเนี่ย โอเค ตอนนี้วางแอสโตเรียบร้อยก็อัพแอสโตไปก่อนอย่างแรก อย่างแรกที่ควรทำคืออัพแอสโต UTC วงว่างทั้งคู่นะทั้งอัปเกรดให้ซินมาแล้วก็ แอสโต UTC คือวงเท่ากันหมดเลย ให้เลือกนะ ระหว่างอัปเกรดไททันซินมากับแอสโต UTC เรานะเลือกทั้งคู่เพราะว่าทั้งคู่มันก็โหดมากแล้ว ถ้าเอามาลงเอเลทั้ง3คนอะมีหวังผ่านได้สูง มีหวังผ่านได้ ติดบอร์ดได้สูงมากๆ ถ้าเอา3คนนี้มาลงนะ มันจะดีแบบมากๆเลย แต่ว่านี้เป็นเซตโหดไงแบบ ไม่มี buff อะไรเลยอะเพราะฉะนั้นมันก็จะยากอยู่บ้าง ที่จะ แต่มันก็ไม่ได้แบบถึงขั้นยากมากๆที่จะแบบผ่านไปแบบ wave แบบไกลๆอ่ะ พวก200อะไรเงี้ย อันนี้ไปไม่ถึงแล้วการันตีเลย แต่ wave 140แบบ110 120อะไรเงี้ยไปถึงแน่นอน เพราะเจ้า Saber Mutant อะมันก็โหดอยู่แล้ว แล้วก็เอาตัวแบบตัวช่วย slow มา combo ด้วยมันก็จะเพิ่มความ easy เข้าไปอีก ก็นั่นแหละ เราถึงได้มาจัดเซตนี้มาเพราะว่า เซตนี้น่าจะเป็นเซตที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์คุณจนแล้วแหละ แล้วเราก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะว่าไม่มีตัวอะไรเลยที่โหดๆนอกจาก3 Titan Hyper Astro แล้วก็ Upgrade Cinema นี่แหละ ที่โหดๆเนี่ย แต่ถือว่าก็เลือกได้ดีแล้วที่เอาเซตนี้มา เพราะว่าน่าจะไปได้ไกลอยู่แล้ว อ่ะ อัปเกรดไททัน Cinema กันถือว่าน่าจะเป็นเซตที่ดีมากแหละ เดี๋ยวเซเบอร์เนี่ยจะอัพต้องอัพทั้งสองตัวให้ max ก่อนแล้วค่อยเรียกออกมาได้ โอเค ขอเปิดเสียงนิดนึง มาได้เวลาของเซเบอร์มิวแทนแล้ว โอเค อัปเกรดที่แกไปก่อน ถือว่ามันเป็น exclusive ที่ DPS ต่ำกว่าเจ้าอัปเกรดไททันซีนีมาใช่ไหมแต่ว่าความโหดของพี่แกมันโหดกว่าเจ้าอัปเกรดไททันซีนีมาแล้วก็ความคุ้มค่าเนี่ยมันคุ้มค่ากับกว่าอัปเกรดไททันซีนีมาเป็น10 เท่าได้เลย อัปเกรดไททันซีนีมาเนี่ยมันคุ้มอยู่แล้วเพราะว่าเวลาตัว unit ตัวไหนโหดเกินไปอ่ะค่าอัพมันก็จะแพงไปด้วย เหมือนเจ้าอัปเกรดซีนีมาเนี่ยค่าอัพสูงสุดคือต้องใช้เงิน 42,000 ใช่ไหมในการอัปเกรดในการเรียกมาใช้งานแล้วก็อัปเกรดด้วยก็แต่เซเบอร์มิวแทนอะใช้แค่ 16,000 เองในการอัพวางแล้วก็อัปเกรดให้ตันอะถือว่าน่าเป็น unit ที่คุ้มมากละโดย skill ของเขาเนี่ยงานพุ่งใช่ไหมซึ่งพุ่งอะมันจะทำ damage ได้แรงกว่าเลเซอร์นะพุ่งน่ะคือ 14,000 ของจริงเลเซอร์ไม่รู้ว่า 14,000 จริงหรือเปล่าแต่พุ่งอะแน่นอนพุ่งอะ 14,000 ของจริงแน่นอนโอเคจัดการเลยพวกนาย ใกล้ๆกับอัปเกรดแฮนซิมา มัน buff อะไรไม่ได้ใช่ไหมอัปเกรดแฮนซิมาถ้า buff ได้มันก็จะเป็น godly ที่โกงที่สุดละ มันมี godly ตัวเดียวนะที่ buff ได้ก็คือชีฟคอก ในการ buff วง ปู่คือสบายมากดูดิ วางไปแค่เซเบอร์มิวแทนนะ แล้วดูความสบาย เพราะว่ามีแอสโตมาช่วย slow อ้าวแอสโตหลับโว้ย อ่ะวางไปอีกตัวหนึ่ง วันนี้แหละเราต้องสัญญากับตัวเองให้ได้ว่าตัวเองต้องไปถึง top 100ได้ ต้องไปติดบอร์ดให้ได้ หรือว่าเอาสูงสุดแค่ wave 100ก็พอแล้วไม่ต้องติดบอร์ดอะไรขนาดนั้นหรอก ติดบอร์ดได้ก็ติดไปได้อัปเกรดทันซิลแมนละ แล้วก็เอามารีวิวให้ทุกคนดู ตอนนี้ผ่านมา59 wave แล้วแบบ auto แบบยาวๆยังไม่มีตัวไหนหลุดออกมาเลย แม้แต่ตัวเดียว คือเจ้าเซเบอร์มิวแทนอะอาจจะมาแบกเอเลดอะสบายแน่นอนแต่ถ้าเป็นคาเมล่าอูแมนเบสิกโหแย่แน่นอน เฮ้ยคาเมล่าเบสิกสามารถไปได้1,000 wave เลยนะเชื่อแล้วเปล่า ล้อเล่นล้อเล่นมันทำไม่ได้หรอกคาเมล่าเบสิกอะ แต่วันนี้คนเคยถึง1,000 wave อยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่าคือใครแต่เราเคยเห็นอยู่ คือตอนนี้วางไรแม็กหมดแล้วเนี่ยดู วางไม่ได้แล้ว อ่ะ โอ้คือแบบตอนนี้สบายจัดเลยอะแบบ skip wave แบบยาวๆแบบไม่ยังไม่ได้มีวี่แววว่าจะหลุดเลยอะ น่าจะหลุดประมาณ wave ที่100กว่าแล้วล่ะ แต่ดูความสบายของมันดิ เพราะว่ายิ่งเจ้าเซเบอร์มันตี piercing ใช่ไหม มันก็จะเพิ่มความสบายเข้าไปอีกเป็น หลายๆเท่าอ่ะก็ ถือว่าเซตนี้ดีมากๆเลยแล้วก็ ไม่มีเซตไหนมาแทนที่เซตนี้ได้แล้วถ้าเป็นเซตราคาถูกอ่ะ แต่ถ้าจะไม่ถึง180 wave ให้จริงนะต้องมีเงินเยอะแล้วก็ต้องมีเวลาด้วยแล้วก็ต้องอดทนด้วยนะเพราะว่าเซตเนี้ยจะต้องใช้เวลานานมากๆอย่างเช่นพวกอัปเกรดไททันคอกแมนกูเด้นฟิวเจอร์รัสคอกแมน แล้วก็ ดากอนไททันดิวแมนอันนั้นต้องใช้เงินเยอะมากๆเพราะว่าการที่เราจะไปถึง100 wave ได้อะมันก็ต้องเป็นแบบตัวโหดขึ้นแล้วอะไม่ใช่แบบอย่างเด็กไก่แบบ พวกสปีกเกอร์แมนคาเมล่ามูแมนเบสิกอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นทำไม่ได้100% ตอนนี้ทุกตัวแบบสบายมากๆอะ แล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีตัวไหนหลุดออกมาเลยคือแบบ เจ้าเซเบอร์มิวแทนอะวางไปเยอะแล้วอะจะสามารถเคลียร์มอน wave ท้ายๆได้แบบดีมากๆเลยแล้วก็เป็นตัว ทั้งต้นเกมกลางเกมแล้วก็ท้ายเกมถือว่าเป็นทั้งสามเลย ก็เป็นตัวต้นเกมที่ดี ตัวหนึ่งรองลงมาจากคิวปิดแล้วก็กีเลเซอร์ สำหรับเจ้าตัวนี้ให้10เต็ม10ไปเลยเพราะว่า ความโกงของพี่แกมันยังไม่จบเพราะว่า ดูการป้องกัน stun กันได้ประมาณ10ฮิต ซึ่งเจ้าตัวนี้อาจจะฆ่าบอสซีเพนได้เลยอ่ะ เอ้ยฆ่าได้อยู่แล้วดิบอสซีเพนอ่ะบอสซีเพนแต่ไม่รู้ว่าจะฆ่าแบบพวกเจคน็อตเอ้ยเจคน็อตฆ่าได้เมื่อวานลองละดัชเชตฆ่าได้ คือแบบโคตรดึกเลยอ่ะวันนั้น ที่อัดอ่ะ ตอนนั้นอัดวันจันทร์แล้วก็มันได้มาลงอีกทีตอนวันอังคารเพราะว่า โห แบตหมดพอดี อัดเสร็จก็แบตหมดพอดีแล้วก็ปิดไฟนอนละ แบบ มันก็ใช้เวลานานมากในการทำครึ่งชั่วโมงกว่าๆไปดูใน คลิปเลย เห็นได้เลยว่าอัดครึ่งชั่วโมงกว่า ถือว่านานแบบนานเวอร์มาก ตอนนี้ผ่านมา wave 68แบบ auto แล้วเนี่ยคือแบบสบายมาก ไม่ ถึงแม้ว่าจะ auto หรือไม่ auto เนี่ยเซตนี้สบายอยู่ดีเพราะว่า Saber Mutant อะ ตีแบบ piercing แถมตีติดไฟด้วยนะดู มันตีติดไฟด้วยโอ้มันดีมากๆก็เซเบอร์อะ เห็นราคา Robux ถูกและ DPS มันน้อยอะอย่าไปเพิ่งไปดูถูกมันนะเพราะว่าความโหดของมัน ก็ให้หลักสิบเต็มหลักล้านเลยอะเงินเริ่มเยอะละขายซันต้าทิ้งดีกว่า wave 70เงินเยอะละ คนที่น่าจะโดน stun ก็น่าจะเป็นมิววิ่งกับแอตโตเนี่ยแหละเพราะว่า มันไม่มีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun ทั้งสองคนเนี้ย อ่ะซันต้าขายให้หมด เพื่อที่จะ เอาเซเบอร์เข้ามาแทน โหตอนนี้คือแบบสบายมากๆดูบอสไก่ ดูบอสไก่ดูเลือดบอสไก่ โหบอสไก่แบบเลือด แบบรัวๆ โหผ่านมา70 จะ80แล้วเนี่ย สบายมากใกล้จะ wave 100แล้วดูเวลาที่เสียไป24นาทีเอง แบบสบายมาก เสียไป24นาทีแต่ว่า คุ้มค่าแต่มันโคตรคุ้มค่าเลยกับการ ติด wave 100ตอนนี้ ได้มาถึง wave ที่74เรียบร้อยแล้ว ถือว่าสบายแล้วอีกไม่นานมันจะ wave 75ขอเดา จะ wave 75ภายใน โอเคสวย wave ที่75แล้วอาจจะสบายมาก เอาค้าง เอ้าเดี๋ยวทำไมค้างอะ เซเบอร์ที่ โจมตีอยู่เลยเซเบอร์ตัวนี้ เออก็โจมตีนี่ เอ้า เวลาไม่เน็ตค้างเออมันก็ไม่ได้เอ้า โอ้ย ว่าจะหลุด นึกว่าจะหลุดไปแล้ว วันนี้นั่งเล่นยังไม่ถึง1 ชั่วโมงก็สบายมาก ฝนตกแล้วที่บ้านเราบ้านใครฝนตกมั่งยกมือหน่อย น่าจะตกกันหลายคนอยู่แหละ โอเคสบายมากเจ้าเซเบอร์ เจ้าเซเบอร์ทำไมวันนี้นายแพ้อะไรมาทำไมนาย อย่างเดียวเลยผมว่าผมไปดูข่าวรถบัสไฟไหม้มา โอ้อันนี้เราต้องเสียใจกับทุกคนด้วยนะที่เป็นผู้ปกครองของเด็ก เด็กนักเรียนที่ไปเที่ยวทัศนศึกษา ก็คือเราต้องขอเสียใจด้วยนะที่เหตุการณ์เมื่อวานอะรถบัสไฟไหม้ใช่ไหม ก็มีผู้เสียชีวิตอยู่หลายคนเลยแล้วเราก็โดนแบนไม่ให้ไปทัศนศึกษาตลอดชีวิตว้าย ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าเราจะ โดนแบนไม่ให้เป็นทัศนศึกษาแต่ว่าเรายังมีเซเบอร์มิวแทน คอยเป็นคู่หูอยู่ใน Toilet Tower Defense ฟังข่าวเมื่อวานโคตรหดหู่เลยอ่ะ คือแบบแม่เราจะร้องไห้แล้วเมื่อวานโอ้โห โคตรหดหู่ อะ ต่อ โหสบายมาก ตอนนี้อยู่ไม่เปลี่ยนไม่83นะคือแบบ สบายมาก คือแบบโอ๊ยโอ๊ยกิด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 โอ้ย กิดเฟส2เมื่อกี้ ตอนนี้เริ่มหลุดออกมาเพียบแล้วแต่ว่าเราก็สกัดได้อยู่เพราะว่า ด้วยมีบารมีการ slow แล้วก็ stun จากอัปเกรด Titan Cinema Man กับบิลวิ่งอัปเกรด Titan Cinema Man ยังไม่ทัน stun เลยเพราะว่ายังไม่ถึงรัศมีของเขาในการ stun Toilet อะ รัศมีของเขาอยู่ตรงนี้สีดำน่ะวงสีดำตรงนี้ ยังไม่มีตัวไหนโดนอัปเกรด Titan Cinema stun ส่วนใหญ่เป็นมิววิ่ง ก็ตอนนี้สบายมากเลย ไม่มีอะไรทำแล้วตอนเนี้ย แล้วตัดไปตอน wave ที่90เลย ตอนนี้มีท่าทีว่ามันจะหลุดแล้ว ไม่เป็นไรเราก็จะโอ๊ยกิฟ phase 2กิฟ phase 2โอ้ยกิฟ phase 2โอ้โดนอัปเกรดให้ซิงมา stun ไป ถือว่าอัปเกรดให้ซิงมาเป็น stun โอ้ย กิฟ phase 2อีกแล้ว เวละกิฟ phase 2กิฟ phase 2โอ้ยเกือบบอกว่าตายไปแล้วเออสวยตายไปแล้วโอ้โห กิน phase 2คืออันตรายมาก อันตรายกว่าทูบแอสโตอีก ทูบแอสโต phase 2มันก็ พอขนาดแต่กิด phase 2โหดกว่า ถ้ามันออกแบบเยอะๆแบบเนี้ย ไม่รอดแน่นอนถ้ากิด phase 2ออกมาเยอะๆ โอ้เริ่มหลุดแล้วอะ เริ่มหลุดละปิด auto ดีไหม ปิดก็ได้ปิดก่อนปิดก่อนปิด auto ไปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ถึง wave 100เดี๋ยวฟันไม่ถึง จะฝันไปไม่ถึง wave 100หรอก นี่แหละความวิปริตของแท้กิจ toilet เดี๋ยวมันจะ อันนี้ phase 1อยู่ถ้า phase 2ขึ้นมาแย่แน่นอน โอ้โหนี่ไงกิจ toilet phase 2กำเดี๋ยวฝันมันไปหนึ่งจัดการเร็ว โอเคเอาไปทัสซิมาซูเปอร์สตาร์มันมาอีกตัวโอ้โห ไม่ตัวโอ้โหมันอีกตัวแล้วอ่ะเฮ้ยกิจ toilet phase 2โอ้โห แล้วก็ตายไปทีโอ้โห นี่ไงนี่ไงกิจ toilet มาอีกแล้ว โอ้จัดการมันเร็วๆ โอ้ยไม่กิจหลุดเข้าฐานไม่กิจหลุดเข้าฐานโห ถือว่าวันนี้มาได้แค่97 wave เองแต่ว่า ไม่เป็นไร เล่นไปได้ ครึ่งชั่วโมงเอง สำหรับคลิปนี้คงจบไปได้แค่นี้ละเจอกันใหม่คลิปหน้ากินมันหลุดเข้าฐาน